การประเมินหลักสูตรห้องเรียนศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้รูปแบบซิปโมเดล โรงเรียนระโนดวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ภายใต้การควบคุมดูแลโดย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสงขลาสตูล กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตอนปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นโรงเรียนที่มีความหลากหลายในสาขาวิชาที่เปิดสอน เพื่อสนองความสามารถ ความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน โดยประกอบด้วย ห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษทางด้านภาษา ห้องเรียนพิเศษทางด้านกีฬา และห้องเรียนพิเศษทางด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ โดยในครั้งนี้ผู้ศึกษามีความสนใจในการประเมินหลักสูตร ห้องเรียนศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ โดยใช้รูปแบบการประเมินซิปโมเดลทั้งสี่ด้าน ประกอบด้วย ด้านบริบทของหลักสูตร ด้านปัจจัยเบื้องต้น ด้านกระบวนการของหลักสูตร และด้านประสิทธิผลของหลักสูตร เพื่อให้การประเมินหลักสูตรครอบคลุมชัดเจน สามารถนำมาใช้ในการปรับปรุงหลักสูตร เพื่อผลิตนักเรียนที่มีความสามารถเฉพาะทางด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ให้มีคุณภาพ และตรงกับความต้องการของผู้เรียนมากขึ้น วัตถุประสงค์ของการวิจัย ในการวิจัย ผู้วิจัยได้กำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัยไว้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อประเมินบริบทของหลักสูตร สอง เพื่อประเมินปัจจัยเบื้องต้นของหลักสูตร สาม เพื่อประเมินกระบวนการของหลักสูตร และ สี่ เพื่อประเมินผลผลิตของหลักสูตร ห้องเรียนศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา สาม กรอบการประเมิน กรอบการประเมินหลักสูตรห้องเรียนศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้รูปแบบซิปโมเดล ประกอบด้วย ด้านบริบท ประเด็นการประเมิน จุดมุ่งหมายของหลักสูตร โครงสร้างหลักสูตร เนื้อหารายวิชา ด้านปัจจัยเบื้องต้น ประเด็นการประเมิน ความพร้อมและศักยภาพของครูผู้สอน อุปกรณ์ในการฝึกปฏิบัติ ห้องปฏิบัติการ สื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ด้านกระบวนการ ประเด็นการประเมิน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผล และด้านประสิทธิผล ประเด็นการประเมิน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เกณฑ์ในการประเมิน ผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหาร ครูผู้สอนและนักเรียน มีความคิดเห็นในระดับตั้งแต่ สามจุดห้าหนึ่ง ขึ้นไป จากมาตรประมาณค่า ห้า ระดับ จึงถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมิน วิธีดำเนินการวิจัย หนึ่ง ขอบเขตด้านกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการประเมินมีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน จำแนกออกเป็น สี่ กลุ่ม คือ หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเอกสารหลักสูตรจำนวน สาม ท่าน สอง รองผู้อำนวยการจำนวน สอง ท่าน สาม ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะจำนวน หก ท่าน และ สี่ นักเรียนห้องเรียนศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสาม จำนวน สิบสี่ คน สอง ขอบเขตด้านการประเมิน การประเมินหลักสูตรห้องเรียนศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้รูปแบบ ซิปโมเดล ประกอบด้วย C Context การประเมินสภาพแวดล้อม เป็นการศึกษาสภาพแวดล้อม และปัจจัยพื้นฐานของหลักสูตร I Input การประเมินผลของเล่มหลักสูตร โดยจำแนกเป็นบุคลากร สิ่งอำนวยความสะดวก เครื่องมือ ครุภัณฑ์ P Process การประเมินระหว่างการใช้หลักสูตร เป็นการศึกษาการดำเนินงานของหลักสูตร ทั้งนี้เป็นการศึกษาค้นหาข้อบกพร่อง จุดอ่อน และจุดแข็งของกระบวนการการบริหารจัดการหลักสูตร P Product การประเมินผลที่เกิดจากการจัดทำหลักสูตร มีจุดมุ่งหมายเพื่อวัดประเมินผลตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร และผลที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินการใช้หลักสูตร สาม เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ประกอบด้วย หนึ่ง แบบตรวจสอบเอกสารหลักสูตร สอง แบบสอบถามความคิดเห็นสำหรับผู้บริหาร สาม แบบสอบถามความคิดเห็นสำหรับครูผู้สอน และ สี่ แบบสอบถามความคิดเห็นสำหรับนักเรียน ห้า สรุปผลการวิจัย การประเมินหลักสูตรห้องเรียนศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา ซึ่งมุ่งประเมินใน สี่ ด้านได้แก่ ด้านบริบท ด้านปัจจัยเบื้องต้น ด้านกระบวนการ และด้านประสิทธิผล สรุปผลประเมินได้ดังนี้ หนึ่ง บริบทของหลักสูตร ห้องเรียนศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา จากการตรวจสอบเอกสารหลักสูตร โดยผู้เชี่ยวชาญ พบว่าภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด คือมีระดับผลการประเมินเท่ากับ สี่จุดแปดหก สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ สามจุดห้าหนึ่ง โดยสามารถสรุปเป็นรายด้านได้ดังนี้ ด้านจุดมุ่งหมายของหลักสูตรและโครงสร้าง อยู่ในระดับมากที่สุด มีระดับผลการประเมินเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และด้านสาระรายวิชา อยู่ในระดับมากที่สุด มีระดับผลการประเมินเท่ากับ สี่จุดแปดสอง สอง ปัจจัยเบื้องต้นของหลักสูตร ห้องเรียนศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา โดยการประเมินจากผู้บริหาร ครูผู้สอนและผู้เรียน พบว่าภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด คือมีระดับผลการประเมินเท่ากับ สี่จุดห้าห้า สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ สามจุดห้าหนึ่ง สาม กระบวนการของหลักสูตร ห้องเรียนศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา โดยการประเมินจากผู้บริหาร ครูผู้สอน และผู้เรียน พบว่าภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด คือมีระดับผลการประเมินเท่ากับ สี่จุดหกสาม สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ สามจุดห้าหนึ่ง และ สี่ ผลผลิตของหลักสูตร ห้องเรียนศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนระโนดวิทยา โดยการประเมินจากผู้บริหาร ครูผู้สอนและผู้เรียน พบว่าภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด คือมีระดับผลการประเมินเท่ากับ สี่จุดหกห้า สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ สามจุดห้าหนึ่ง